สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปพูดถึงซิงเกิลใหม่ของ Blackpink นะครับอย่าง Love Sick Girl เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากครับกับชายที่ปรากฏใน เอ็ม วี ของ Blackpink นะครับซึ่งเขาได้โอบกอดทั้ง ลิซ่า Blackpink เอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโรเซ่มากใน เอ็ม วี นะฮะจนมีหลายคนถามถึงเขามากมายครับว่าชายหนุ่มผมยาวคนนี้เป็นใครกันแน่ เป็นปริศนากล่าวขานกันอย่างมากนะครับปรากฏว่าสืบสาวราวเรื่องครับชายคนนี้มีชื่อว่าโลเลนครับเขาเป็นศิลปินนักดนตรีภายใต้สังกัด The Black Label ซึ่งเป็นค่ายในเครือของ วาย จี Entertainment นะครับชื่อจริงของเขาคือลีซึงจูนะครับอายุปัจจุบัน ยี่สิบห้า ปี เขาได้ทำงานอยู่ภายใต้บริษัท วาย จี Entertainment เขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์และก็ดีเจด้วย และเขาเองครับก็ได้ร่วมแต่งเพลงเพลงนี้ด้วย Love Sick Girl ไม่เพียงแต่การร่วมแสดง เอ็ม วี ในครั้งนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาเองก็ได้เคยถ่ายรูปกับ Blackpink แล้วด้วย นอกจากนั้นยังชอบปรากฏตัวบ่อยๆนะครับใน ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นการร่วมดีดกีตาร์นะครับเล่นคู่กับโรเซ่โรเซ่ก็กำลังร้องเพลงนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแฟนคลับถามเข้าไปมากมายถึงเรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยฮะกีตาร์ของเขาจะละม้ายคล้ายคลึงกับที่ใช้ใน เอ็ม วี ด้วยก็ดีดไปครับโรเซ่เขาก็ร้องเพลงไปนะแล้วก็มีภาพครับที่เขาเนี่ยนะครับถ่ายคู่กับลิซ่านะครับใน เอ็ม วี Ice Cream ซึ่งได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ เอ็ม วี นี้จากการคาดเดาเขาคงจะสนิทสนมกับ Blackpink ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากครับกับการร่วมเล่น เอ็ม วี Love Sick Girl ในครั้งนี้ หลายคนก็บอกว่าโอ้นี่มันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจจริงๆนะฮะซึ่งใครที่สนใจติดตามผลงานของเขานะครับหรือเรื่องราวของเขาก็ติดตามได้ที่ ไอ จี ครับของโลแลนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับบอกได้เลยว่าเป็นคนที่น่าหลงไหลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวหากคุณชอบใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ